ไปต่อกันที่จังหวัดหนองคายค่ะ
ครับ
จังหวัดหนองคายนะคะมีการจัดโครงการบริการจังหวัดเคลื่อนที่แบบบูรณาการและหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขจังหวัดหนองคายพร้อมกับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่จังหวัดหนองคายที่โรงเรียนเสริมพิทยาคมตำบลเสริมอำเภอโพนพิสัยค่ะ จังหวัดหนองคายนะคะมีการจัดโครงการบริการจังหวัดเคลื่อนที่แบบบูรณาการและหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขจังหวัดหนองคายพร้อมกับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่จังหวัดหนองคายให้บริการประชาชนที่โรงเรียนเสริมพิทยาคมตำบลเสริมอำเภอโพนพิสัยโดยนายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายได้มีการตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานพร้อมกับมอบเครื่องอุปโภคบริโภคทุนอุปการะเด็กมีการมอบเงินสงเคราะห์แก่ผู้ประสบปัญหาทางสังคมมอบพันธุ์ปลาให้กับผู้นำชุมชนและมีการร่วมประชุมติดตามผลการขับเคลื่อนศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในระดับพื้นที่อำเภอโพนพิสัยค่ะ
ครับการจัดโครงการในเทื่อนี้ครับเป็นการร่วมมือของส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆได้จัดหน่วยบริการเคลื่อนที่และจัดกิจกรรมตามภารกิจหลักของหน่วยงานที่รับผิดชอบไปให้บริการแก่พี่น้องประชาชนครับเป็นการซอยเหลือพี่น้องประชาชนให้เข้าถึงบริการของภาครัฐได้แบบสะดวกสบายส่งตรงถึงทีเลยครับคุณผู้ชมเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนในการติดต่อราชการและลดค่าครองชีพให้กับประชาชนในภาวะวิกฤตปัจจุบันแบบนี้ครับ
ค่ะ
และเพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างส่วนราชการหน่วยงานของภาครัฐกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่พร้อมกันนี้ครับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ของจังหวัดหนองคายยังได้ออกให้บริการตรวจสุขภาพและรักษาประชาชนในพื้นที่พร้อมโดยมีการปรับรูปแบบของโครงการให้เหมาะสมและปฏิบัติตามมาตรการในการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า กันอย่างเข้มงวดพร้อม
ค่ะ